สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรงศักดิ์มีสิทธิ์สังกัดสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์วันนี้จะขอเสนอหลักสูตรการสร้างแอปพลิเคชัน อย่างง่ายไม่ต้องเขียนโค้ดในยุคดิจิทัล ในยุคดิจิทัลนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นั้น จึงมี ความจำเป็นให้อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะครับ ได้พัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องและตอบสนองกับยุคธุรกิจดิจิทัลนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานั้น ได้มีการใช้นะครับในส่วนของเทคโนโลยีที่เรียกว่า แอปพลิเคชันต่างๆบนสมาร์ทโฟนนั้นค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ นักศึกษาสามารถใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนแล้วก็ทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งนี้ หลักสูตรนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะพัฒนา หลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันก็คือการเขียนแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับความต้องการของ ผู้ใช้โดยทั่วไปนะครับ จึงได้พัฒนาหลักสูตร ที่มีการเขียนแอปพลิเคชันแบบไม่ต้องเขียนโค้ดซึ่งคาดว่า จะ เป็นประโยชน์กับหน่วยงานและสังคมภายนอกที่มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนา แอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่บนสมาร์ทโฟนนะครับทั้งนี้ก็คือ หลักสูตรไม่ได้มุ่งเน้นที่จะให้ผู้ที่มีความรู้ทางด้านการเขียนโปรแกรมอย่างเดียวเท่านั้นแต่สามารถที่จะรองรับกับผู้ที่ต้องการที่จะพัฒนา แอปพลิเคชันด้วยตนเองและสามารถศึกษาได้ตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นจนถึง ระดับมืออาชีพเนื่องจาก หลักสูตรนี้นั้นเน้นทางด้านการเขียนแอปพลิเคชันแบบไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับโดยใช้หลักการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับแล้วก็มีการนำแพลตฟอร์มที่ใช้ในการพัฒนาเข้ามานะครับเพื่อให้ตอบสนองกับยุคดิจิทัลแล้วก็ เป็นแอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะพัฒนา บุคลากรหรือผู้ที่มีความสนใจที่ต้องการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันหรือ นำไปใช้กับองค์กร ของตัวเองให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ และ เนื้อหานะครับใน หลักสูตร การเขียนแอปพลิเคชันนะครับ แบบไม่ต้องเขียนโค้ดนี้นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ สี่ เรื่องนะครับ ก็คือ เรื่องที่หนึ่งนั้นก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะประกอบไปด้วยการวิเคราะห์และการออกแบบระบบนะครับ แล้วก็ระบบฐานข้อมูลในยุคดิจิทัลนะครับ และ สอง นั้นการออกแบบเว็บแอปพลิเคชันและโมบายแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเกิด การออกแบบนะครับ โดยใช้ประสบการณ์ของผู้ใช้งานนะครับ การออกแบบหน้าจอต่างๆ โดยใช้ โปรแกรมที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยในการออกแบบ แล้วก็ทำให้ออกแบบได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ สาม นั้นการสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้จะเป็นลักษณะของการสร้างแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์ม ที่เป็นลักษณะของบล็อกนะครับ ก็คืออาจะอาศัยการเขียนโค้ดที่น้อยที่สุด แล้วก็ เป็นการ เขียนโค้ดแบบการลากวางนะครับ ในส่วน ข้อสี่นั้นนะครับ ก็ทางหลักสูตรจะเสริมเนื้อหาของจริยธรรม ทางคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้ ผู้เรียนนั้นได้เข้าใจถึง หลักจริยธรรมและคุณธรรมในการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และสารสนเทศนะครับ เมื่อผู้เรียนนั้นมีความรู้มีประสบการณ์ออกไปปฏิบัติงานจริง ไปเขียนแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะ เอาไปใช้ในองค์กรหรือธุรกิจส่วนตัวก็ให้สอดแทรกเนื้อหาของคุณธรรมจริยธรรม เพื่อที่จะให้ ผู้เรียนนั้นนะครับ กลายเป็น บุคคลที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ และนำความรู้ที่ได้จากหลักสูตรตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ ขอบคุณครับ